Hear the voice crying, roll hesitates. I don't know how to reach you. I just want you to stay with me. There's nothing more to ask for now. I want the broken days.
ยิบโย่สวัสดีทุกท่านครับผมกับพวกผม Eark Emo นะครับกับเกม misao ภาคที่3เอ้ยไม่ใช่ภาค3ต้องเรียกเวอร์ชันที่3แล้วก็ part 3นะฮะ ไม่ต้องพูดมากแล้วกันผมไม่รู้จะอารัมภบทอะไรต่อไปแล้ว อ่ะเอ้ยยังไงเอาอันกลาง คือจากล่าสุดนี้เราโง่เอง <laughs> ครับผม ขอพูดว่าเราโง่เองคือไอของเนี้ย คือความจริงผมนั่นแหละนึกออกอยู่แล้วล่ะแต่ว่า มันนึกออกได้ตอน cast เสร็จแล้วคือแบบ ฮะ กูละโง่จริงอะไรจริง มันก็อยู่เนี้ย <laughs> จบครับ ครับมันจบแค่นี้จบแล้ว <laughs> แล้วก็มันจะมีตู้หนึ่งล็อกไว้ใช่ไหม อย่าไอตู้นี้ไม่ได้แดกกูอุ้ยกูละเสียวมึง unlock it แล้วเปิดมาแล้วเราก็จะเจอ ดึง brain นะฮะเราเจอสมอง เสร็จปุ๊บทีนี้เราได้ part มา6 part แล้ว เพราะงั้นสิ่งต่อไปที่เราจะทำไม่ต้องถามนะ คือเอามันไปวางที่แท่นประรำพิธีนะจ๊ะ วางมือมันก็คือแขน วางเท้าเกือบตีนแล้วมันก็คือขา วางดวงวิญญาณก็คือหัวใจ วางลูกตา ก็ลูกตานั่นแหละ <laughs> วางใบหน้าก็หัว วางความทรงจำของเธอสมอง เรียบร้อยแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้ยทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นล่ะ ต้องไปถามผู้รอบรู้สิ อ๋อพอพูดถึงท่านผู้รอบรู้ของเรานี่ผมอยากจะอะไรนะนิดนึง เดี๋ยวขอกลับไปที่คุณเธอแป๊บนึง ลองเก็ตหินนิดนึง แปลว่าเขาต้องรู้อะไรสักอย่างใช่ไหม ลองคุยดิ อ๋อ ไม่มีอะไรเอาละทีนี้มันมีคนมาพูดมาโพสต์ไว้ว่าพี่ว่า เก็บ ครับเขาบอกให้ผมมาสำรวจผมก็จะเชื่อ Flatty Flat เหมือนคริสสคิปเปิล ฝากถึงคุณน้องที่มาโพสต์บอกนะฮะว่าให้มาสำรวจตรงนี้ ผมกดให้10ไลค์เลยอะโอ้โหอันนี้ตายเงือบจริง <laughs> เงือบจริง เฮ้ยมันเงือบจริงโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคครับขอบคุณที่มาบอกกันแม่เกือบพลาดซะแล้วไหมล่ะ ความจริงผมพลาดอีกอย่างหนึ่งคือตอนวิ่งไอเด็กผีนั่นที่ผมเกิดฟลุกแว้นหลบเด็กนั่นได้นะ น่าจะปล่อยให้เด็กนั่นมันกินหัวสักทีหนึ่งก่อน <laughs> แต่เฮ้ยสงสารเธอ แม่ เธอตายมาหลายรอบแล้ว เฮ้ยรู้เรื่องอะไรบ้างไหมนาย ฮะ เส้นของเบยแล้วงั้นเหรอ อ๋อ แค่นั้นน่ะมันปลดปล่อยดวงวิญญาณไม่ได้ปลดปล่อยคำสาปไม่ได้หรอกนะเราต้องการสังเวยชีวิตด้วยนะสังเวยชีวิตมันคืออะไร อ่ะก็เห็นป้ายดวงวิญญาณที่อยู่ ข้างๆไหมล่ะ นั่นแหละมันมี4อัน แปลว่ามันต้องมี4คนนี่มันเพิ่งตายไป3คนเพราะงั้นมันเหลืออีก1คน เพราะงั้นไปเลือกซะว่าใครจะตายเฮ้ครับผมรวบรัดจบ ครับผมรวบรัดแค่นี้แหละฮะ สี่คนสี่คนสี่คนละอ้ายมาสี่คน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 ละอ้ายมาสี่คน เดี๋ยวผมขอขึ้นไป save แป๊บหนึ่งคือถ้าใครเคยเล่น misao มาแล้วเคยดูผม cast มาแล้วหรืออะไรก็ตามแต่จะดูใคร cast หรือจะดูผม cast หรือจะเล่นเองก็ช่างมัน คือเราจะเลือกฆ่าได้2คน1คือโทมะเอาแล้วกูจะลงนี้ทำไม1คือโทมะ2คือคุณครู ผมจะฆ่าโทมะก่อน ทำไมนะแหละ เดี๋ยวมันไม่ครบ <laughs> พอ คิดคือแบบว่าคิดถึงใครไม่ออกแล้วนอกจากโทมะนะ ฆ่าไหม อามิซาโอะยกโทษให้ฉันด้วย ไปขอโทษเธอในนรกเถอะ เรียบร้อยจ้ะ ตาย จ้ะจับจ้า หมดสิ้นเสี้ยนหนาม เดี๋ยวก่อนอื่น ผมลืมไปเดี๋ยวผมขอ save นี้ก่อน แล้วก็ สำหรับ โค้ดลับที่เคยมีการบอกไว้นะว่าหาตรงไหนอะไรยังไง นี่ไง ขอบคุณคนที่มาบอกด้วยนะฮะน้องรู้สึกจะน้องคนเดิมกับที่เคยมาค่อยๆไขความลับกับ misao ให้กับผมแต่ละ part แต่ละ part จนกระทั่งเล่นมันยัน part ที่11นั่นแหละเพราะไอ้คุณน้องคนนี้แหละ <laughs> ครับผมโอเค เนี่ย Abandon Hope ก็เหมือนเดิมเนาะ โอเคหมดเวรหมดกรรมกันอ่ะเราก็ ไปที่ชอบที่ชอบได้ละ นี่ฮะครบ4พอดีแล้วมันก็จะวิ่งวิ่ง ขอบคุณที่ตามหาฉัน เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปพี่ซอ เกิดอะไรขึ้นกับเธอเหรอ misao เธอขอบคุณฉันแล้วก็นะ ว่านไปเอ๊ะเดี๋ยวผม save ทับไปหรือเปล่าอ้าวแล้วกูจะมาแก้ตัวยังไงอะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับเอาไปข้างนอกแต่เดี๋ยวเราก็มีแผนไว้แล้วนี่หว่าช่างมันช่างมันช่างมัน โอเคจากตรงนี้ผมไม่มีอะไรมากมันจะเหมือนเดิมเลยมันจะเหมือนกับตอน ending เดิมเลยฮะเพราะงั้นผมจะขอตัดข้าม จบสักทีมันนานมากเลยนะสำหรับผมคือแบบโอ้โหกด skip กัน นะโอเคคือใครดู misao เราจะรู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่า เหมือนกับว่าผมสรุปง่ายๆแล้วกันคือ misao ชอบโทมะ ทีนี้โทมะก็เหมือนกับว่าไปนั่นกับเยอะ เหมือนกับมาคุยกับ misao ใช่ไหมขอเดทด้วยทีนี้เวลาสองคนจีบกันเนี่ยไอ โยชิโนะยายเด็กเลวนั่นนะ <laughs> ทีมโดนตรึงจะมัดโดนตรึงมัดแล้วโดนเลื่อยฟันนั่นแหละมันก็ไปกลั่นแกล้งใช่ป่ะเอาข้อความอะไรเงี้ยมาแปะอะไรเงี้ยให้ misao อาย แล้วพอ misao กลับไปที่ห้องเรียนก็พบว่าโทมะมันอยู่กับซาโอโตเมะเรียบร้อยคือแบบปั๊มปะดิดัมปะดิดัมปั๊มปั๊มนั่นแหละ <laughs> เวอร์เวอร์เวอร์อย่างมากก็แค่จีบกันในห้องเรียน misao ก็ นั่นไงทนไม่ไหวสุดท้ายก็โดนเพื่อนของโยชิโนะไปดักตบในห้องน้ำโดนจับข่มขืนโดยเพื่อนชายเรียบร้อยแล้วไออาจารย์คนนี้มันก็มาเจออาจารย์มาเจอเสร็จปุ๊บก็ นั่นแหละ ฝีมือมัน ฝีมือมันนะ ไอที่ misao ไปสวยๆก็ฝีมือมันนะ แล้วตอนนี้มันอยู่ข้างๆเรา มันจะเป็นยังไงล่ะฮะไม่ต้องถามดูไป นั่นแหละ เอาละจ้ะ เตรียมตัวจ้ะเตรียมตัวเขาจะฆ่าใช่ไหมนั่นไงมันควักมาแล้ว ตึกตึกตึก ตึกแล้วมันก็จะ จ้ะ เฮ้ <laughs> ครับ ครับ แล้วเหยื่อรายต่อไป ครับเหยื่อรายต่อไปชื่อมิโฮะมันคือใครไม่รู้แต่ที่แน่ๆมึงไม่รอดแน่ มึงไม่รอดแน่ เพราะทำไมกูยังไม่รอดเลย <laughs> กูหัวเราะทำไม เอาละทีนี้ เอาละครับผมจบแบบแบด แบบแบด เย่ เอาละทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเตรียมฉากจบแบบกู๊ดให้ ซึ่งฉากจบแบบกู๊ดนี่ก็ไม่ต้องอะไรมากผมก็จะเปลี่ยนนิดนึง คือตอนนี้ผมไม่ชัวร์ว่า ไม่ใช่ไม่ชัวร์คือผม save ทับไปแล้วใช่ไหมผมฆ่า โทมัสเสร็จแล้วก็ save ปะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ว่ากันเดี๋ยวตัดไปก่อน เป็นอย่างที่ผมคิด <laughs> เผลอตัวไปซะละเผลอไป save ทับอ่ะทีนี้อย่างงว่าทำไมผมถึงเอาตัวละครชายมาเล่นแทรกระหว่างตรงนี้ คือผมไปลองเล่นซ้ำมาอีกแล้วรอบหนึ่ง ตอนที่ผมเล่น ตัวผู้หญิงก็คืออากิอะนะ ผมลองเล่นไปจนกระทั่ง ไหนต่อไหนแล้วอะ จนกระทั่งผมมาเช็คได้ว่าเฮ้ยมันก็เหมือนเดิมอะ คือมันก็เป็นแบบ ending มันก็จะเป็นภาพเหมือนกับไอที่เราเห็นอะ ทีนี้ผมอยากรู้ว่า ถ้าผมใช้ตัวละครชาย มันจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้ผมจะอยากโชว์อะไรให้อย่างหนึ่งให้ดูอย่างหนึ่งก่อนโอ้ย อย่างก็คือเดี๋ยวผม save ไว้เนาะ save ไว้แต่ มันจะมีจุดแตกต่างระหว่างการฆ่าโทมะตรงนี้อยู่ เดี๋ยวผมให้ดู เพราะผมเล่นเองผมย่อมรู้ คือมันต้องฆ่าใครสักคนใช่ไหม เนี่ย จะฆ่าไปขอโทษในนรกเถอะ ไม่ฉันฆ่าไม่ลง <laughs> ฉันช่วยชีวิตใครไม่ได้เลยแม้แต่ช่วยเหลือมิซาโอะคือแบบเนี่ย เพื่อนมึงดีเหลือเกินโทษทีมิซาโอะฉันทำอะไรไม่ได้เลย โทมะ ผลสุดท้ายคือยังไงมึงก็ตายครับแต่ประเด็นคือใครมาทุบมันล่ะ นี่แหละนี่แหละ โทมะ ฮะ รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วว่าใครทำ ทีนี้ผมไม่รู้อย่างหนึ่ง คือ เวลาเราตั้งชื่อให้ Image Library เนี่ยโอเคถ้าสมมติว่าเราตั้งชื่อเป็น มาเรียมันจะบอกว่าไม่ชอบแต่ถ้าลองตั้งชื่ออื่นนี่จะบอกชอบหมดนะผมไม่รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าก็ค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกันเอาล่ะตรงนี้เดี๋ยวผมขอตัดก่อนเพราะว่าเราฆ่าโทมัสไปเราก็รู้เรื่องแล้วใช่ปะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะงั้นเดี๋ยวผมตัดตรงนี้แล้วไปฆ่าโทมัสเอ้ยฆ่าโชตะโอเคเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง เอาละครับไปฆ่าโชตะกันได้ โชตะน่าจะยังอยู่ห้องไอ้นั่นน่ะ ทุบทิ้งซะ ฆ่าซะ เรื่องไปต้อง ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็สบายแล้ว ทำไม่ได้ฆ่าครูฉันเองไม่ได้ ฮะเสียงของเด็กหญิงใช่เธอทำได้เพราะว่าเธอคือฉันใครเนี่ย ยกไม้สูงๆแล้วทุบเขาซะ ทำไม ไม่มีทางหนีแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มีพอยต์เว้ย มีพอยต์ มีประเด็น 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 แต่ว่าไอ้ยูอาไมเนี่ย คือผมลองเอา misao ผู้หญิงฆ่าครูแล้วนะ ปรากฏว่า เฮ้ย เหมือนก็ทุบได้ตามปกติอะ และอย่างใน misao ผู้หญิงนี่ผมก็ตั้งชื่อว่ามาเรียเหมือนกัน เพราะงั้นไม่น่าจะเกี่ยวที่การตั้งชื่อ คือเหมือนกับว่า อากิโตะมึงเป็นคนดีมากอะเข้าใจปะ อ้าวแล้วกูจะไปไหน ปิ้ง misao ขอบคุณที่ตามหาฉันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแด ประมาณนี้ทุย ฉันได้ยินจากไอเด็กนั่นแหละไงเป็นไงมั่ง misao ขอบคุณฉันคิดว่าไม่เป็นไรแล้วล่ะ งั้นคำสาปก็ไปแล้วสิ งั้นเราเลี้ยวกลับไปเหมือนเดิมชิมิ ครับเป็นเหมือนเดิม สว่างแล้วไปข้างนอกกันเถอะพี่น้องชาวไทย มันเป็นคนญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอวะ <laughs> เอาละครับเรากลับมาที่ตรงนี้กันอีกรอบหนึ่ง คือเหมือนเดิมเลยฮะเหมือนกับที่ผมตัดไปในตอนแรกเพราะงั้นเหมือนเดิม ตัด จบ <laughs> โอ้โหคือกดกันมันเลยทีเดียว อาจจะมีบางคนที่ไม่ชอบนะที่ผมมาตัดอย่างนี้แต่ผมบอกเลยคือ เหนื่อยจริงๆคือเล่าไปก็ไม่ได้อะไรมากผมก็นะรวบรัดให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากดูที่มันเป็นมูฟวี่ก็แนะนำให้ไปดูของภาคเก่านะฮะเพราะว่ามูฟวี่เหมือนกันเด้เลย แค่หุ่นไม่ slender แค่นั้นเองโอเค อาจารย์โชตะฆ่า misao โทมะ สิ่งที่นายทำเนี่ย มันยกโทษให้ไม่ได้หรอกนะแต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดของนายที่ misao ตาย อย่าโทษตัวเองเลยนะ เอาหน้าโรงเรียนกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วไม่ใช่เหรอคำสาปนั้นมันถูกเอาออกไปแล้ว misao ฉันคิดว่าเธอน่ะ ถูกปลดปล่อยจากความทรมานแล้วล่ะ และเราก็ได้กู๊ดเอ็นมานะเจ๊ะ แล้วก็ตามบทเดิมคือไม่มีคนชื่อโอนิกาวาระใน โอกินาวาระที่เป็นประธานนักเรียนอยู่ เพราะงั้นมันก็จะเป็นปริศนาต่อไป มันเป็นปริศนามาตั้งแต่แม่ฟาเธอร์แล้วล่ะไอเนี่ย หวังว่ามันจะตายในอีกโลกหนึ่ง ไม่ได้เจอโอกินาวาระเอามาเรีย ไอมาเรียเนี่ยประเด็น คือผมยังไม่แน่ใจว่าการตั้งชื่อนี้มีผลอะไรนะ อย่างน้อย misao ก็ยิ้มในตอนสุดท้ายนะ มันจบแล้วใช่ไหม misao เฮ้อ What? What? เอาละครับ <laughs> มีเรื่องต่อแล้วครับผม อ้าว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 ฮิว <laughs> โอเค เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นภาค Truth แล้วเนาะ เดี๋ยว Truth ผมก็ขอตัดไปที่ภาคหน้าแล้วกัน ไปที่ part หน้า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะ จริงๆ เหมือนเล่นเกมใหม่เลยสำหรับผม ผมไม่ได้หมายถึงเหมือนหมายถึงระบบการเล่น คือระบบการเล่นโอเค การใช้ไอเทม การใส่รหัสก็เหมือนเดิม แต่ที่ผมว่าเปลี่ยนไปคือรูปแบบของเกม แล้วก็ movie ที่มันเปลี่ยนมาเนี่ย คือ story พอ story มันเปลี่ยนปุ๊บ เฮ้ย มันโอเคเว้ย มันกลายเป็นว่าผมรู้สึกเหมือนได้เล่นเกมนึงรู้สึกว่า เอ้ย มันมี story ดี ขอบคุณที่เล่น แล้วเราก็จะมีตัวละครชายกับตัวละครหญิงเป็น fan art โผล่ออกมาอย่างนี้เนาะ เมื่อก่อนมันมีไหมวะ คือภาคที่แล้วผมก็ไม่ได้เล่นตัวผู้ชาย เอาละครับ เราได้เห็นหน้าของ misao กันแล้วนะในตรงนี้ เอาละ part ต่อไปผมก็จะเป็น Truth แล้วล่ะ ทีนี้ Truth เนี่ยผมขอจะเล่นในที่เป็นตัวผู้ชายนะฮะ เพราะว่า ตัวผู้หญิงเนี่ย มันเหมือนเดิม จริง ผมว่าเหมือนเดิมแหละ เพราะงั้นผมจะขอเล่นไอ้สิ่งที่ผมไม่เคยเล่นเลยก็คือผู้ชาย เดี๋ยวผมจะขอเล่นตัวผู้ชาย เพราะงั้น เอาเป็นว่าจบ part นี้ไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยว misao part ใหม่จะตามมา ผมขอบอกเลยมาเร็ว เพราะเกม misao เนี่ยผมกะว่าจะ cast แบบต่อเนื่องเพราะผมติดเกมนี้มาก และผมไม่อยากให้มันมีการแบบมา spoil ปล่อยทีละติดทีละติดทีละติดเจอทั้งยาวไปหลายๆ part อีกแล้ว <laughs> เพราะงั้นไอความทรงจำตั้งแต่สมัยครั้งกันโน้นนะผมจะดึงเอามาเล่นตรงนี้ให้หมด <laughs> เอาให้จบภายใน6 part อะ โอเคครับผม ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ part หน้าครับ
You're fading away, no way for you to see the tears in my eyes. In this sentimental glowing twilight, nobody is there.